เรามาเช็คผลตารางคะแนนวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้โควีลีกกันนะครับผมก็มาถึงใน รอบที่ 6 กันแล้วนะครับแล้วเราก็จะอัปเดตตารางคะแนนหลังจบวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นนัดที่เรดสปาร์คเปิดบ้านชนะทาง จีเอส คาลเท็กซ์ มานะครับ3-0 เซตเลยทีเดียวก่อนไปดูตารางคะแนนก็มาเช็คการแข่งขันในแมตช์เมื่อวานกันนะครับผมทางเรดสปาร์คเปิดบ้านชนะทาง จีเอส คาลเท็กซ์ ไป 3-0 เซตเลเซตก็เซตแรกชนะไปนะครับ 25-13 เซต2 25-21 เซต3 25-19 แล้วตารางคะแนนก็ตามนี้เลยนะครับผมตามหน้าจอที่ขึ้นมาณตอนนี้อันดับหนึ่งก็ยังเป็นฮุนไดวิววีหรือว่าฮุนไดฮิลสเตทนะครับแข่งทั้งหมด33นัดชนะ24แพ้9มี74คะแนนอันดับ2เป็นฮึนกุ๊กพิงค์สไปเดอร์ของกัปตันคิมยองคยองนะแข่ง33นัดชนะ26แพ้7มี73คะแนนอันดับ3เป็นเลสปาร์คของเมกาวตีแข่ง34นัดชนะ20แพ้14มี61คะแนนอันดับ4 GS Caltex หรือ GS ดารินนะครับผมแข่ง34นัดชนะ18แพ้16มี51คะแนนอันดับ5 IBK Altos หรือ IBK ชมพู่พรพันธ์แข่ง33นัดชนะ15แพ้18มี46คะแนนอันดับ6 High Pass Mome แข่ง34นัดชนะ11แพ้23มี35คะแนนและอันดับสุดท้ายเป็นทาง AI Pepper Saving Bank ของปักชองอาอยู่อันดับ7แข่ง33นัดชนะ3แพ้30มี11คะแนนและการแข่งขันโคโววีลีกในวันนี้ก็จะมีคู่ระหว่าง AI Pepper Saving Bank จะเปิดบ้านเจอกับทางฮึนกูพิงสไปเดอร์นะครับก็แมตช์นี้ก็ไม่มีสาวไทยแข่งนะและคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ